ครับ ถ้าหากว่าเจอขึ้น Error Code แบบนี้ไม่เสียนะครับ Error Code แบบไหน Error Code แบบนี้ไม่เสียนะครับ ดูดีๆนะครับสำหรับ Must Solar รุ่นที่ต่อร่วมกันได้หรือต่อขนานได้นะครับ ถ้าโค้ด แปดสิบ นี้คือไม่เสียนะครับ ให้มาเช็คที่ที่ไหนดูตามตรงนี้นะครับ ครับ ถ้าเป็น Must Solar รุ่นที่ขนานกันได้นะครับ ให้มาเช็คที่ dip switch นะครับ dip switch ตรงนี้นะครับ จะมีการปรับอยู่นะครับ ให้เราดันขึ้นนะครับ ถ้าเราจะทดสอบเครื่องนะครับ จากนั้นให้ปิดเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ปิดเบรกเกอร์เลยก็ได้นะครับ เปิดใหม่นะครับ นะครับ ถ้าเป็นโค้ดโค้ดนะครับ โค้ด error แปดสิบ นะครับ ให้เช็ค dip switch นะครับ เพราะว่าลูกค้าน่าจะเซตเป็นโหมด parallel มานะครับ จากนั้นก็จะไม่มีโค้ดขึ้นมากวนนะครับ นะครับ จ่ายไฟเรียบร้อยนะครับ ลองเช็คดูนะครับ Must Solar inverter สวัสดีครับ